สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับโครงสร้างแล้วก็กฎกติกาของTUMMUNนะคะ จะเป็นพศพุทธศักราชสองห้าหกแปด ค่ะ สมาชิกของเรานะคะก็จะมีเป็น ซี อี โอ แล้วก็มีผู้จัดการ มีกราฟิก มีฝ่ายผลิต แล้วก็แอดมินนะคะ เราจะแบ่งเป็นสองกะก็คือกะดึกและก็กะเช้าค่ะ เป้าหมายนะคะ ยอดขายรายวันจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ค่ะ ยอดขายรายเดือนจะอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ จะมีครบวงจรแล้วก็ผูกเขตรัฐแล้วก็เอกชนค่ะ ระยะสั้นนะคะ จะมีจัดการระบบภายในให้แข็งแรง มีมาตรฐานชัดเจนของทุกตำแหน่ง ทีมงานเริ่มพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น พนักงานทุกคนสามารถทำงานได้เป็นระบบ ระบบคู่มือครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะกลางนะคะ ก็คือเริ่มมีชื่อเสียงในย่านกทม คนภายนอกอยากเข้ามาร่วมงาน feedback ดี มีคนรีวิวบอกต่อ ออนไลน์คนติดตาม หนึ่งแสน คน ส่วนเป้าหมายระยะยาวนะคะ จะมีโรงงานครบวงจร ออกบูธ ผูกขาดกับรัฐ เอกชน รายได้เดือนละ หนึ่งล้านบาท คืนทุนกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการถ่ายรูปเข้างานออกงานค่ะ เราจะโหลดแอปพลิเคชัน จี พี เอส Map มา แล้วก็จากนั้นนะคะจะถ่ายหน้าตัวเอง สร้างโน้ตลงกลุ่มเข้างานออกงาน ใส่วันที่เข้างาน ส่วนการออกงานนะคะ ก็คือการสรุปงานหลังเลิกงานผ่านกลุ่มเข้างานออกงาน ประสานงานคุยให้เคลียร์กับกะถัดไปให้เข้าใจตรงกัน เวลาสรุปชีตต้องตรงกับในไลน์ส่งงาน ห้ามไม่ตรงเด็ดขาดเพื่อสร้างความซื่อสัตย์นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นวัฒนธรรมองค์กร ก็คือมีคุณภาพคือทุกอย่าง มีความคิดสร้างสรรค์ ลูกค้าคือราชา แล้วก็ทีมเดียวฝันเดียว เติบโตไม่หยุด อันนี้นะคะจะเป็นวัฒนธรรมองค์กรของเรา ถัดมานะคะจะเป็นกฎกติกา ระเบียบการเข้าออกของงานและประพฤติกรรมของพนักงาน อันดับแรกนะคะ คือพนักงานต้องถ่ายรูปบันทึกเข้างานออกงานทุกครั้ง เมื่อเข้าทำงานและเลิกงานตามระเบียบบริษัทส่งเข้ากลุ่มไลน์ค่ะ แต่งกายระเบียบเรียบร้อยทุกครั้งเพื่อเตรียมพร้อมสู่การทำงาน ห้ามเล่นการพนันไม่ว่าจะเป็นเวลางานการทำงานหรือนอกเวลาการทำงานก็ตาม ห้ามอยู่ในการมึนเมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ขณะทำงานเด็ดขาด ต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยความตั้งใจ สุขุมรอบคอบ มีสติสมาธิและความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดให้เป็นประโยชน์ต่องานตามหน้าที่ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่งานรักษาทรัพย์สิน เกิดการทุจริตชัดเจนไล่ออกทันที ปฏิบัติตามระเบียบในเรื่องของการลงงานเข้าออกงานโดยเคร่งครัด ห้ามเล่นโทรศัพท์เวลาทำงาน ห้ามเข้าห้องน้ำนานเกิน ห้า นาที แล้วก็ห้ามทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกาย นินทาว่าร้ายทางต่อหน้าและลับหลังรวมถึงในแชท ต่อมานะคะจะเป็นข้อกฎระเบียบการอยู่ร่วมกันก็คือช่วยกันรักษาความสะอาด จัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่วางสิ่งของทิ้งไว้บนโต๊ะ รักษาความสะอาดในห้องน้ำใช้อย่างเหมาะสมต่อการอยู่ร่วมกันทุกเพศทุกวัย ห้ามนำอาหารที่มีกลิ่นรุนแรงเข้ามาในทานในออฟฟิศโดยเด็ดขาด เช่น ทุเรียน กะปิ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ให้เก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยโดยทันที แล้วก็เช็ดโต๊ะทุกครั้ง หลังล้างจานทันที เมื่อรับประทานอาหารเสร็จทุกครั้งห้ามปล่อยค้างคืน ไม่วางของทิ้งเกะกะที่โต๊ะด้านนอก ทำให้บริเวณออฟฟิศสะอาดน่าอยู่เสมอ ห้ามใส่หูฟังเวลาทำงาน กรณีตัดคลิปหรือถ่ายคอนเทนต์สามารถใส่ได้ค่ะ จัดวางรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ถอดบริเวณด้านหน้าทางเข้า ห้ามสูบบุหรี่หรือก่อให้เกิดประกายไฟบริเวณออฟฟิศ ช่วยกันดูแลประหยัดการใช้วัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด และสิ่งอื่นๆภายในออฟฟิศ โดยใช้ให้สิ้นเปลืองน้อยที่สุด ห้ามนำบุคคลภายนอกเข้ามาในบริเวณออฟฟิศโดยไม่ได้รับอนุญาต หลังเลิกงานให้เก็บของให้เข้าที่เรียบร้อย ทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนพร้อมปิดไฟและถอดปลั๊กทุกตัว ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นบทลงโทษ ห้ามนำโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำ ปรับ หนึ่งร้อย บาท กินข้าวในเวลางาน ปรับ หนึ่งร้อย บาท ไม่ปิดแอร์ ทีวี คอมพิวเตอร์ตอนพัก ปรับ หนึ่งร้อย บาท พื้นที่ทำงานไม่เป็นระเบียบ ปรับ หนึ่งร้อย บาท แอบหลับในเวลางาน ปรับ หนึ่งพัน บาท ไม่ตรวจสอบ คิว ซี งานก่อนส่ง ปรับ หนึ่งพัน หรือปรับตามราคางานค่ะ การแคปส่งงาน แคปส่งงานทุกชั่วโมง แคปงานช้าห้าเกิน ห้า นาที ปรับ ห้าสิบ บาท นาทีต่อไปปรับ ห้า บาท ไม่แคปส่งงานในชั่วโมงนั้นๆจะหัก หนึ่งร้อย บาท แนะนำให้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตลอดในช่วงเวลางานค่ะ เวลาสรุปงานลงชีตต้องตรงในไลน์ส่งงาน ห้ามไม่ตรงเด็ดขาดเพื่อสร้างความซื่อสัตย์นะคะ ต่อมานะคะจะสร้างบรรยากาศที่ดีก็คือทำให้บรรยากาศออฟฟิศให้น่าสนใจทำงาน สร้างการสื่อสารที่ดีในองค์กร สร้างสภาพแวดล้อม สร้างความสนุกสนาน การทำงานที่มีความสุข สนับสนุนผลักดันเข้าใจกันให้โอกาสกันในการทำงานเติบโตค่ะ ฐานเงินเดือนนะคะ พนักงานประจำ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตรงสายบวก หนึ่งพัน บาท วุฒิปวสบวก สองพัน บาท วุฒิปตรีบวก สามพัน บาท เบี้ยขยันบวก สองพัน บาท พนักงานฝึกงานวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หากหยุดวันไหนวันนั้นไม่ได้นะคะ ออกภายใน เจ็ด วันไม่ได้ค่าแรงด้วย ทำงานให้ครบ หก เดือนจะได้เบี้ยชำนาญบวก ห้าร้อย บาท เงินออกทุกสิ้นเดือนช่วงเวลา หกโมงถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมีเงินสะสม เงินสะสมจะหัก ห้าร้อย ของวันที่เงินเดือนออก หากพนักงานประจำร้านต้องการออกลาออก จะต้องแจ้งล่วงหน้า หนึ่ง เดือน เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินสะสม หมายเหตุ ถ้าลาออกกระทันหันโดยไม่แจ้งล่วงหน้าจะไม่ได้รับเงินสะสมทันทีค่ะ เงินสะสมก็คือเงินเก็บของพนักงานนั่นเองค่ะ สวัสดิการของพนักงานที่นี่นะคะก็คือมีมาม่าให้หนึ่งลัง ไข่ไก่ ปลากระป๋อง น้ำแดง กาแฟหรือไมโล ข้าวสารแล้วก็อาหารสด หมายเหตุนะคะก็คือห้ามนำอาหารที่มีการซื้อขายหรือเกี่ยวข้องกับการเงินทุกกรณี หลักเกณฑ์การลา การลาป่วยนะคะ พนักงานมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่ากับที่ป่วยจริง โดยได้รับค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานแบบไม่เกิน สามสิบ วันทำงาน ลาครบ สาม วันต้องมีใบรับรองแพทย์ การลาป่วยต้องแจ้งให้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยซึ่งปกติแล้วนะคะ จะต้องกระทำภายใน สอง ชั่วโมงแรกของเวลาทำงานปกติวันแรกที่ต้องหยุดงาน กรณีลาป่วยเกิดขึ้นขณะที่มาทำงานแล้ว ให้แจ้งขออนุมัติลงกลุ่มได้เลยค่ะ การลากิจนะคะ ก็คือลากิจธุระอันจำเป็นเท่านั้น ทางบริษัทจะพิจารณาตามความเหมาะสม อนุญาตให้ลาได้ สอง วันต่อเดือน หากเกินจะโดนหักเบี้ยขยัน สองพัน แจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากพิจารณาแล้วไม่ใช่การลากิจที่จำเป็น พนักงานสามารถลากิจได้โดยไม่ได้รับค่าจ้างนะคะ หมายเหตุลากิจ การลากิจธุระจำเป็น งานหรือภาระหรือธุระอันจำเป็นที่พนักงานต้องไปการดำเนินการด้วยตัวเอง บุคคลอื่นไม่สามารถกระทำแทนได้ ต้องมีหลักฐานเพื่อชี้แจงให้ทราบ ก็คือเช่น การลาไปทำบัตรประชาชน ลาพ่อแม่ไปหาหมอ ลาไปเป็นพยานตามหมายศาล ลาปฏิบัติธรรมทางศาสนา ลาเข้าพิธีสมรส ลาจัดงานศพของบุคคลในครอบครัว ลาไปงานรับปริญญาของตัวเองค่ะ เกณฑ์การหักเงินกรณีขาดลามาสาย และการให้เบี้ยขยันกรณีขาดนะคะ จะหักเงิน หนึ่งพัน บาท ขาดโดยมิได้แจ้งล่วงหน้า ลานะคะก็คือหักตามเงินเดือนเฉลี่ยต่อวันหรือไม่หัก ลาไม่แจ้งล่วงหน้า หนึ่ง วันโดนหักสองแรง แจ้งการลาโดยเร็วที่สุด เช่น ลาป่วย กิจธุระสำคัญของมหาวิทยาลัย จะพิจารณาเหตุผลตามสมควร มาสายนาทีแรก ห้าสิบ บาท นาทีต่อไป ห้า บาท การเบิกเงินเดือนนะคะ ล่วงหน้าสามารถเบิกเงินเดือนได้ทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ ของทุกๆเดือน เบิกเงินได้เดือนละครั้งไม่เกิน สามพัน บาท การเบิกเงินเดือนจะต้องแจ้งก่อนเบิก หนึ่ง วัน การให้ โอ ที นะคะ พนักงานทุกคนที่ทำงานล่วงเกินเวลาทำงานคิด โอ ที ห้าสิบ ต่อชั่วโมง แจ้งทุกครั้งก่อนทำ โอ ที ในไลน์กลุ่ม การทำ โอ ที นะคะ ต้องเป็นการปฏิบัติตามจริงต่อเนื่อง ไม่ใช่การพักผ่อนหรือใช้เวลาส่วนตัว เช่น การนั่งแช่โทรศัพท์หรือกิจกรรมส่วนตัวอื่นๆ การเข้าประกันสังคมนะคะ พนักงานทุกคนที่ทำงานครบ สาม เดือน สามารถขอเข้าประกันสังคมได้ การตักเตือนนะคะ หากขาดลามาสายเกิน สาม ครั้งในเดือนนั้น พิจารณาถึงขั้นเห็นผลความเหมาะสม หากเกินรับได้ให้ออกทันทีค่ะ วันทำงาน เวลาทำงานรอบเช้า เวลาพักนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นวันทำงานปกติก็คือเราจะทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลาทำงานปกติ แปดโมงถึงสองทุ่ม เวลาเปิดปิดเสียงเพลงนะคะ ก็คือ แปดโมงถึงเที่ยงจะฟังบอดแคสต์ ส่วนพักแอร์ พักทีวี กะเช้าพักเที่ยงให้เปิดปิดใช้ไฟให้หมดค่ะ ส่วนเวลาพักก็จะมีเที่ยงถึงบ่ายโมง วันหยุดประจำสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ ชั่วโมงการทำงานในในกรณีที่การทำงานสาย หากตามความเป็นจริงที่มาสายนะคะ อันนี้จะเป็นวันทำงานของรอบดึกก็คือทำงานปกติเหมือนเดิมก็คือวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลาทำงานก็คือ สองทุ่มถึงแปดโมง เวลาเปิดปิดเสียงเพลงก็คือ สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนฟังบอดแคสต์ เวลาพักรอบดึกจะเป็นเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง เวลาพักแอร์นะคะก็คือเปิดแอร์ตอนสี่ทุ่ม วันหยุดประจำสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์เหมือนเดิม ชั่วโมงการทำงานในกรณีที่ทำงานสายจะหักตามความเป็นจริง ประเภทเพลงเปิดในเวลาทำงานนะคะจะเป็นดนตรีเบาๆ เป็นเพลงแจ๊ส เป็นเพลงฮิปฮอปเบาๆ ไม่รบกวนการสนทนา ปิดเมื่อต้องโทรคุยงานนะคะ ประเภทที่ห้ามเปิดก็เช่นล็อก แรป เพลงที่มีกลอนหนักๆ หมอลำอย่างเงี้ยค่ะ คือห้ามเปิด การสื่อสารนะคะ การสื่อสารงานต่อหน้าที่เป็นสิ่งสำคัญที่ควรทำใช้การสื่อสารเข้าใจง่าย ตรงประเด็น ไม่ใช้อารมณ์ในการสื่อสาร คิดก่อนพูด มองหลายๆ มุม มองลูกค้า มองหัวหน้า แล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ เมื่ออยู่ในหน้างานนะคะ จะคอยตอบแชทลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะเป็นในกลุ่มหรือส่วนตัว ทุกข้อความมีความสำคัญทั้งหมด ในส่วนของผู้ว่าจ้างนะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังก็คือ พิมพ์ปุ๊บตอบปั๊บรีบตอบให้รู้ว่าเขาให้รู้ว่าเราอะใส่ใจด้วย เพราะว่าเราจะมองว่าหน้างานนะคะจะเราจะอยู่หน้าคอมตลอดเวลา ไม่มีเหตุผลอะไรในช่วงเวลานั้นๆ ที่เราจะตอบช้า หรืออ่านแล้วไม่ตอบ หากเกิดกรณีนี้ ผู้จ้างก็คงไม่ชอบหนักด้วยสาเหตุรวมนี้ก็คือปัจจัยในการสื่อสารเบื้องต้น หากสื่อสารโดยพิมพ์ไม่เข้าใจให้โทรทันทีแล้วก็อธิบายเรื่องนั้นๆ ให้รู้ว่าเพราะเรื่องงานถ้าอยู่ในหน้าที่การโทรคุยจะเคลียร์ที่สุด ใช้ไหวพริบให้มากกับการสื่อสาร เพราะบางสถานการณ์เราสามารถย้อนกลับไปอ่านข้อความก่อนหน้านั้นได้ที่คุยไว้แล้ว อ่านให้บ่อยๆ อย่าถามพร่ำเพรื่อ เพราะผู้ที่พิมพ์ไว้เขาจะมองว่าเราไม่ใส่ใจ เพราะแค่ย้อนกลับไปอ่านก็คงเข้าใจความหมาย หรือการย้อนกลับไปอ่านยังสามารถคุยกับคนนั้นได้ต่อเนื่องอีกนะคะ หากการพิมพ์ควรใช้คำพูดที่ถูกต้อง ให้ความรู้พื้นฐาน ควรใช้คำว่าครับค่ะ หรือคำสุภาพบ่อยๆ ให้รู้ถึงความเคารพ และใช้สติกเกอร์ที่เหมาะสม แต่ใช้บางครั้งไม่ใช่ตลอดเวลานะคะ สื่อสารคู่กับกะตลอดเวลา ช่วยแก้ปัญหาสถานการณ์ช่วงเวลาตรงนั้นด้วย แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่แบ่งหน้าที่ช่วยกันให้ลงตัวไม่เอาเปรียบกันและกันนะคะ อารมณ์ร่วมนะคะก็คือทุกคนต้องเข้าใจในบริบทของตัวเองสู่องค์กร สร้างความเป็นมนุษย์ให้กับลูกค้าไม่ใช่บอทตอบหน้าที่ให้น่าติดตาม ประสานงานกับเพื่อนอยู่เสมอใช้เหตุผลวิธีคิด การนำเสนอ แล้วก็เพื่อพัฒนาการก่อริเริ่มต่อขัดแย้งต่อตัวงานก็ต้องฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายด้วย ศึกษาเนื้องานให้อยู่ในระดับสูงเพื่อการเข้าถึงต่องานต่อทีมงาน เมื่อเข้างานสมาธิต้องอยู่กับงานเท่านั้น ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ วุฒิภาวะ กิริยาอารมณ์วาจา อารมณ์ร่วมของการทำงานและการวางตัวต่อผู้อื่น ไม่ควรเอาเปรียบอารมณ์ส่วนตัวมารวมใน part ของงาน และไม่ควรใช้ถ้อยคำวาจาที่ไม่สุภาพในพื้นที่ส่วนรวมและอารมณ์ร่วมของเพื่อนร่วมงาน ไม่ควรยกตัวเองเป็นที่หนึ่งนะคะ ตระหนักรู้ในหน้าที่มีความตั้งใจใส่ใจต่อหน้างาน ทำงานเต็มที่เสมอพัฒนาตัวเองให้พร้อมกับระบบค่ะ พัฒนาตนเองให้มีทักษะหาความรู้ให้ตัวเอง ไม่เคยทำไม่เคยลองเพื่อเพิ่มทักษะให้ตัวเอง สร้างภาพลักษณ์ที่ดี สร้างตัวตนที่ดี และมีผลงานพัฒนาองค์กร เปิดรับรู้สิ่งใหม่ๆ เพิ่มความก้าวหน้าให้ตนเอง บันทึกสิ่งต่างๆไว้เพื่อทบทวนตัวเองค่ะ ใช้ประโยชน์จากการทำงานต่อยอดชีวิต ต่อยอดผลงานของตัวเอง ดึงทักษะศักยภาพที่มีมาใช้ เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อทักษะรอบด้านเพื่อทำให้ตัวเองเก่งและนำไปใช้ได้ทุกอาชีพค่ะ ระบบการทำงานนะคะ เริ่มแรกนะคะก็คือลูกค้าเราแอดมินนะคะจะรับลูกค้ามา แล้วก็จากนั้นจะส่งเป็นระบบรับออเดอร์ พอถึงรับออเดอร์นะคะ จะมีทีมงานออกแบบ ออกแบบเสร็จปุ๊บ จนถึงหน้าที่ผลิตสกรีน แล้วเราก็จะตรวจสอบ คิว ซี พร้อมถ่ายภาพวิดีโอไว้ แล้วก็จะส่งมอบให้คุณลูกค้า ติดตามสินค้าแล้วก็ดูรีวิวจากลูกค้า ทุกขั้นตอนสำคัญหมดใส่ใจแล้วก็รอบคอบค่ะ ลูกค้านะคะก็คือลูกค้าแจ้งความต้องการในช่อง ไลน์ โอ เอ หรือ Facebook แล้วก็ Inbox แอดมินนะคะจะบันทึกข้อมูลลงคิวงาน Google Sheet สอบถามรายละเอียดขนาดสีจำนวนงบประมาณ ประเมินระยะเวลาและราคา ส่งใบเสนอราคาให้ถูกลูกค้าอนุมัติ ลูกค้ายืนยันแบบโอนเงิน อัปเดตสถานะชำระแล้วค่ะ รับออเดอร์นะคะก็คือทำบิลออเดอร์ให้ช่างเครื่อง แอดมินต้องสื่อสารกราฟิกช่างเครื่องให้เข้าใจและไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกันค่ะ ออกแบบนะคะก็คือรับงานจากลูกค้าแล้วทำความเข้าใจใน artwork ร่างไอเดียให้ลูกค้าดูทำงานให้เสร็จตามที่ลูกค้าต้องการ แก้ไขงานไม่เกิน สาม ครั้งค่ะ ผลิตสกรีน เช็คขนาดไฟล์ ความคมชัด สีตรง ระหว่างผลิตให้ตรวจเช็คหน้าเครื่องตลอดเวลา ใส่ใจและสังเกตต่อหน้างานค่ะ ตรวจสอบ คิว ซี ตรวจสอบเป็นตรวจสอบฟิล์มก่อนรีดเสื้อ ตรวจสอบอุณหภูมิเครื่องรีดร้อน ตรวจสอบคุณภาพเสื้อ เช็คให้รอบคอบ ตรวจสอบไซส์จำนวนงานสกรีนสองรอบก่อนจัดส่ง สิ่งที่จะทำได้นะคะก็คือลดการผลิตซ้ำ ประหยัดเวลาวัสดุ ลดค่าใช้จ่าย ไม่เสียเวลาแก้ไขงาน ลูกค้าไว้ใจและวางใจ ได้รีวิวดี ลดปัญหาการรีเคลมค่ะ ถ่ายภาพวิดีโอให้ลูกค้าทุกครั้งที่สั่งมานะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปคอนเทนต์รีวิวสินค้า ถ่ายคลิปคอนเทนต์สินค้ามอบให้ไรเดอร์ สิ่งที่จะได้นะคะก็คือเป็น portfolio ผลงานตัวเองที่มีรูปภาพโชว์ในความสามารถ มีคอนเทนต์สำหรับโซเชียล Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ดึงดูดลูกค้าใหม่ คนเห็นผลงานแล้วคนสนใจ เพิ่มคนกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ แล้วก็จะมีโฆษณาฟรีจากคอนเทนต์ค่ะ ส่งมอบสินค้าก็คือเรียกรถขนส่งเข้ามารับตัดรอบประมาณบ่ายสามโมง และลูกค้ามารับเลขพัสดุใน ไลน์ โอ เอ ค่ะ ติดตามสินค้าก็คือติดตามสินค้าลูกค้า ทักสอบถามลูกค้า สินค้าถึงมือลูกค้าหรือยัง ความสะดวกและความคุ้มค่าก็คือความอุ่นใจ รู้ว่างานกำลังดำเนินการ วางแผนได้ รู้วันที่จะได้รับสินค้าแน่นอน ไม่ต้องรอคอยคือไม่ต้องโทรถามหรือรอติดตามตอบกลับ การใส่ใจก็คือลูกค้ารู้สึกว่าร้านเรามีความใส่ใจและต่อการติดตาม รีวิวลูกค้านะคะก็คือติดตามสินค้าลูกค้าที่ได้รับสินค้าตามกำหนด ถามลูกค้าสินค้ามีปัญหาไหมตำหนิตำแหน่งจากขนส่ง ขอภาพวิดีโอลูกค้าใส่รีวิวหน้าเพจเพื่อความน่าเชื่อถือ สิ่งที่ได้นะคะก็คือมีอำนาจต่อรองกับลูกค้า เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับร้าน ลูกค้าเชื่อมั่นและตัดสินใจง่ายขึ้น ลดค่าใช้จ่ายในการโฆษณาค่ะ แอดมินนะคะ เราจะใช้ชื่อแอดมินว่าแอดมินฟางนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าแอดมินไม่อยู่หรือว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกราฟิกหรือว่าใครอะค่ะ สามารถเข้ามาตอบได้ โดยใช้จะเป็นชื่อเดียวก็คือแอดมินฟางนะคะ งานดูแลของแอดมินนะคะ ก็คือการตอบแชทลูกค้า แล้วก็การจัดข้อความตอบกลับต่างๆ ให้ข้อมูลสินค้า แจ้งราคาเนื้อผ้า เทคนิคสกรีน ปิดการขาย บันทึกออเดอร์ ลงระบบ Google Sheet ติดตามลูกค้าเก่า ทักไปเสนอสินค้า หรือโปรโมชั่นใหม่ ติดตามหลังการขาย แล้วก็รีวิวค่ะ งานของแอดมินนะคะ ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เน้นตามลูกค้าได้ เปลี่ยนลูกค้าเป็น โน้มน้าวลูกค้าให้ลูกค้าซื้อ สามารถแนะนำเนื้อผ้างานสกรีนโปรโมชั่นได้คล่อง รู้จักการคิดวิเคราะห์และตอบปัญหาของลูกค้าได้ตามหน้างาน รู้ระบบพื้นฐานคอมพิวเตอร์ สามารถใช้ Microsoft เป็นอย่างดีค่ะ แอดมินที่ดีนะคะก็คือต้องเข้าใจต่อหน้าที่ต้องตระหนักถึงคุณค่าของงานที่ทำให้ได้ก่อน แล้วเริ่มสร้างบริบทของตัวเองลงในเนื้อรายละเอียดของงาน ทั้งนี้ในฐานะคนคนหนึ่งต้องสร้างศักยภาพพัฒนาตัวเองให้ถึงขั้นสุดในสายงาน ทั้งเนื้อหางานแล้วก็ไปเป็นเพื่อพัฒนาตนเองก่อนถึงจะส่งผลดีต่อองค์กร รวมไปถึงอนาคตของตัวเอง หากออกไปเติบโตสร้างตัวเอง หลักการนี้จะเป็นทักษะและประสบการณ์ สร้างชีวิตที่ดีในระดับหนึ่งไม่มากก็น้อย จงตั้งใจค่ะ กราฟิกนะคะ คือออกแบบงานลูกค้าคือที่หนึ่งต้องไว Artwork ตัดต่อวิดีโอ งานรายวันและงานตามคำสั่ง ทำภาพโพสต์ เฟซบุ๊ก วันละสามภาพ ออกแบบลายเสื้อตามคำลูกค้าของลูกค้าต้องการ เตรียมไฟล์พิมพ์สำหรับการพิมพ์ ดี ที เอฟ ทดสอบและปรับปรุงลายพิมพ์ให้ตรงกับความต้องการ ทำงานร่วมกับฝ่ายผลิตเพื่อตรวจสอบคุณภาพพิมพ์ พัฒนาแนวคิดใหม่ๆสำหรับลายเสื้อที่ทันสมัย Marketing นะคะก็คือหน้าที่การตลาดทำทุกวิถีทางให้คนประเทศไทยเข้ามาสั่งผลิตเสื้อร้านเราในรูปแบบการขายต่างๆ ในรูปหลากหลายรูปแบบ หน้าที่หลักของการตลาดนะคะก็จะมี สี่ ประเภท หนึ่ง การตลาดแพลตฟอร์ม สอง การตลาดแบบไลฟ์สด สาม การตลาดแบบออฟไลน์ สี่ การตลาดแบบยิง ad เพจ Facebook ปัจจุบันนะคะก็คือส่วนใหญ่เราจะทำแบบ สี่ ก็คือการตลาดแบบยิง ad ส่วนใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ เกี่ยวกับฝ่ายผลิตก็คือจะมีเตรียมงานเช็คสต็อกฟิล์มหมึกผงกาว รับไฟล์ตรวจไฟล์ คิว ซี ผ้าขาเข้า ตรวจสอบผ้าก่อนสกรีน พิมพ์นะคะก็จะมีพิมพ์งานโรยกาวอบให้เรียบ แล้วก็ส่วนตัด คิว ซี นะคะจะมีการตัดฟิล์ม คิว ซี สีลาย แล้วก็รีดตัวอย่างถ้าจำเป็นนะคะ จะตรวจงานสำเร็จความเรียบร้อย ส่งต่อบันทึกงานเสีย แจ้งแอดมิน จดบันทึกงานเสีย ดูแลเครื่องทำความสะอาด เช็คหัวพิมพ์ค่ะ ทักษะเพิ่มเติมทุกคนต้องทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือใช้โปรแกรมตกแต่ง ใช้โปรแกรมตกแต่ง เหนื่อย ใช้ทักษะตกแต่ง Photoshop เอ ไอ ในระดับพื้นฐาน เข้าใจแพลตฟอร์มออนไลน์ในการลงสื่อ ใช้โปรแกรม เอ ไอ ในการค้นหาข้อมูลและพร้อมได้นะคะ ใช้โปรแกรม Google พื้นฐาน ใช้โปรแกรม ไลน์ ไลน์ โอ เอ ได้ระดับสูง แล้วก็ใช้โปรแกรม Ad Facebook ระดับพื้นฐาน อ่านค่า Ad ได้ ใช้โปรแกรม CapCut Canva ระดับสูงได้ สามารถทำงานระบบเครื่องพิมพ์ได้ ทุกคนต้องทำงานทุกตำแหน่งเป็นโดยพื้นฐาน เพื่อแก้ไขปัญหาหน้างาน พนักงานหยุดกระทันหัน